ครับผมอ่ะ เข้ามาแล้วนะครับสำหรับที่หลายคนถามหา Sonic Sonic ตัวกลางนะครับ มาแล้วครับ คันนี้สตาร์ทมือแท้นะครับ เอกสารครบโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับรถบ้านนะครับเดิมๆนะครับ เหมือนเดิมครับ เอามาจัดตกแต่งให้มัน สวยแบบทันสมัย ร่วมยุคนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ ไล่คาบูแดดขับแบบเน้นขับสนุกนะครับ แต่ว่าเครื่องยังเดิมนะครับ ยังนิ่งกิ๊บนะครับ รถไม่ซ้ำด้วยนะครับนี่นะครับ ฝาเครื่องอะไรแบบ น็อตอะไรยังเป็นน็อตเดิมหมดนะครับ เกียร์โยงเบิกให้ใหม่นะครับคอท่อก็เป็นคอลายนะครับ ท่อแท้ติดรถนะครับชุดสีเป็นชุดสีใหม่นะครับเอ้ยเป็นชุดสีแท้ติดรถ บวกกับ ของเทียมนะครับปะปนกันไปตามอายุรถนะครับ ก็ อาจจะมีเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ เพื่อให้มันสวยงามนะครับ ล้อเป็นล้อโยโกนะครับ หน้าหลังนะครับ ระบบเบรกหน้าหลัง อยู่ครบนะครับ เน้นใช้งานได้จริงครับ โช้คเปลี่ยนเป็นแกนทองให้นะครับ แถมไปครับ เบาะแดงนะครับ ระบบไฟติดครบเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ฟังเสียงเลยดีกว่า นะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ อะไรติดหมดแต่ดังนะครับ สตาร์ทนิ่มๆนะครับ นิ่มมากครับรถ เสียงเครื่องนะครับเงียบกริบนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าไม่เงียบก็มันเงียบ เงียบสุดแล้วครับ Sonic เนี่ยสุดๆประมาณนี้นะครับ เงียบกริบนะครับ ถ้าแบบได้ลองฟังเสียงรถจริงๆเนี่ยจะรู้ว่าเงียบกว่าในวิดีโอนะครับ ไม่มีก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ปุ่มสวิตช์นะครับ ใช้งานได้ทุกๆปุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เปิดไฟนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟเรือนไมล์อยู่ติดครบนะครับ อ่านะครับ ไฟเลี้ยวติด นิ่งๆครับไล่ครับมวยเรียบร้อยครับเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีวอดไม่มีสะดุดแล้วขับมันครับ ไหลๆแน่นอนไม่ต้องห่วง นะครับ ทรงก็สวยๆนะครับ เน้นใช้งานได้จริงครับตลอครับคันนี้ ขับทางไกลขับใช้งานในเมืองหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ครับตอบโจทย์ดีครับ ครับสตาร์ทมือด้วยนะครับ หายากนะครับตัวนี้สภาพสมบูรณ์บอกไว้ก่อน นะครับ โอเค ทรงรถก็ประมาณนี้ครับสวยจริงแน่นอนครับไม่หลอกตา